สวัสดีครับ นี่คือ insight News อุ๊งอิ๊งยิ้มออกเข้าเยี่ยมทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ หมอยังดูแลใกล้ชิด รอแถลงพรุ่งนี้ หลังครอบครัวเตรียมเข้าเยี่ยมด้วย ทนายเผยอดีตนายกไม่กังวลอะไร วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หน้าอาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษา โรงพยาบาลตำรวจ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังจากกรมราชทัณฑ์เปิดให้บุคคลใกล้ชิด ทนายความหรือญาติที่ลงชื่อไว้ทั้งหมด สิบ คน เข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่เข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจได้แล้ว ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาของวันนี้เป็นต้นไป โดยมีรายชื่อญาติที่จะเข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตร ทั้ง สิบ รายการประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวแพทองธารชินวัตร หรืออุ๊งอิ๊ง หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย สอง นายปิฎกสุขสวัสดิ์ สามีของนางสาวแพทองธารชินวัตร สาม บุตรสาวของนางสาวแพทองธาร สี่ นางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์ หรือเอม กรรมการและเลขานุการมูลนิธิไทยคม ห้า นายณัฐพงศ์คุณากรวงศ์ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สามีของนางสาวพินทองทา หก นายพานทองแท้ชินวัตร หรือโอ๊ค บุตรชายคนโตของนายทักษิณ เจ็ด นางสาวนิตยาปวงคำ ภรรยาของนายพานทองแท้ และทนายความอีกสามราย ต่อมาช่วงบ่ายนางสาวแพทองธาร เดินทางมาที่โรงพยาบาลตำรวจ ก่อนขึ้นไปยังชั้น สิบสี่ ซึ่งเป็นที่รักษาตัวของนายทักษิณ โดยใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมง จากนั้นนางสาวแพทองธารได้เดินทางกลับ โดยขึ้นรถตู้ที่จอดอยู่หน้าอาคาร มหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษา โรงพยาบาลตำรวจ นางสาวแพทองธารกล่าวสั้นๆว่า พรุ่งนี้จะขอให้สัมภาษณ์ที่พรรคเพื่อไทย เกี่ยวกับอาการป่วยของนายทักษิณ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ากำลังใจของนายทักษิณดีขึ้นหรือไม่ ก็ยิ้มรับก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ด้านนายวินยัตชาติมนตรีทนายความกล่าวว่า อาการของนายทักษิณตอนนี้ให้แพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด ยังคงมีอาการน่าเป็นห่วงอยู่ และไม่ได้ฝากอะไรเป็นพิเศษ พร้อมกับไม่มีความกังวลใจอะไร เมื่อถามว่านายทักษิณยังใส่เครื่องช่วยหายใจหรือไม่ นายวินยัตไม่ตอบประเด็นนี้ แต่ส่วนรายละเอียดต่างๆ ขอให้ไปสัมภาษณ์ที่พรรคเพื่อ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ